สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเรากำลังไปไหนครับคุณโทษ
เรากำลังไปเวียดนามนี่กำลังจะไปเป็นแบบว่าเป็นคอนเสิร์ต
ครับผม ใช่ใช่
ไปทัวร์คอนเสิร์ตครั้งแรกเลยเนาะ
ถูกต้องอันนี้ประเทศแรก
เพราะว่าก่อนจะเป็นแบบว่าเหมือน fan meeting อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ไปแบบเต็มสเกลครับก็จะมาจัดเต็มเขาเรียกว่าเพลงที่เราเล่นในไทยครับแล้วก็จะมีเพลง
Yeah
special ที่จะไปเล่นที่เวียดนามด้วยครับยังไงก็รอติดตามนะครับ
ครับผม See you in เวียดนามจ้าบาย
เตรียมตัวนะครับ
เตรียมตัว
เตรียมตัวขึ้นไปซ้อมนะครับผมก่อนที่จะโชว์ตอนประมาณบ่าย 3 โมงนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10:30นะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ง่วงเลยนะครับรู้สึกว่า energy พร้อมนะครับลุยโชว์นะครับเป็นคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรกนะครับที่มาทัวร์แบบนี้นะครับผมก็ตื่นเต้นมากๆนะครับแล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับผมต้องรีบไปซ้อมแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมติด in-ear อยู่นะครับ
อันนี้คือ warm เหรอ
โอเค พร้อมไหมครับพี่ตั๊กส่งสัญญาณให้หน่อย
น้ำมึนน้ำมือ
น่ารักมากๆเลย
แล้วอ่านนะครับ rất nhiều
Dễ thương.
Dễ thương.
Rất nhiều.
Rất nhiều.
ใช่ค่ะ
จะลบไม่หายไปแต่ลบเท่าไรไม่หายเลย ฉันก็พูดไปงั้นแหละไม่เคยทำมันได้เลย บอกว่าจะลบทุกที พูดกี่ครั้งแล้วยังไงในตอนสุดท้ายก็แบบนี้เขียนเธอไว้ข้างในใจก็ไม่มีใครรู้นี่ยิ่งลบมากแค่ไหนยิ่งรักเธอ จะลบไม่หายไปแต่ลบเท่าไรไม่หายเลย ฉันก็พูดไปงั้นแหละไม่เคยทำมันได้เลย บอกว่าจะลบทุกที พูดกี่ครั้งแล้วยังไงในตอนสุดท้ายก็แบบนี้เขียนเธอไว้ข้างในใจก็ไม่มีใครรู้นี่ยิ่งลบมากแค่ไหนยิ่งรักจะลบไม่หายไปแต่ลบเท่าไร
ขอบคุณนะครับสำหรับคำอวยพรนะครับทุกคนเลยครับผมทั้ง ในโซเชียลหรือว่าการให้ของขวัญเลยนะครับผมก็ดีใจมากๆเลยที่ทุกคน เห็นความสำคัญนะครับของวันเกิดผมนะครับ
ใจก็ไม่มีใครรู้นี่ ยิ่งลบมากแค่ไหนยิ่งรักเธอ
ฮอปโยฮอปอะไรอะ ครับผมก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ จบไปแล้วนะครับกับคอนเสิร์ต ที่เวียดนามนะครับผมก็ <laughs> ครั้งนี้ก็สนุกมากครับแฟนๆเวียดนามน่ารักทุกคนเลยครับ ก็ส่งเชียร์ส่งให้กำลังใจได้นะครับทุกคน ถ้าไม่มีใครห้ามก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ
เจอกันไทเปนะครับผ
เจอกันครับ
ม
บ๊ายบาย